สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องสมการวงรีครับ กรณีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK ครับ สมการวงรีครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK Standard Equation of an Ellipse with Center HK นะครับ รูปมาตรฐานที่อยู่ในรูปของวงรีที่ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK ในเนื้อหานะครับ เราจะมาสนใจกรณีแกนเอกขนานแกน x แกนเอกหรือแกนสมมาตรนะครับ แกนสมมาตรขนานแกน x นะครับหรือแกนนอน ในเนื้อหาประกอบด้วยการหาค่า a b และ c การหาจุดยอด จุดโฟกัส จุดปลายแกนโท ความยาวแกนเอก ความยาวแกนโท และเราก็เขียนกราฟวงรีจากสมการวงรีที่กำหนดให้นะครับ เนื้อหานะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 นะครับ ปีที่ 4-6 นะครับ ดูตัวอย่างกันนี่เห็นไหมครับ จุดศูนย์กลางเปลี่ยนไป ดูจากรูปวงรีที่เคลื่อนที่นะครับ จุดศูนย์กลางยังเปลี่ยนไปไหมครับ เปลี่ยนไป จะเปลี่ยนไป ในรูปนี้จะเป็นลักษณะรีตามแกน x พูดง่ายแกน x ขนานแกน x นั่นเอง ขนาดแกน x นะรูปเป็นยาวยาวรีออกมาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาการเรียนรู้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ดูครับขั้นแรกก่อนครับ นี่คือสมการวงรีครับ x ลบ h ยก2ส่วน a กำลัง2บวก y ลบ k ทั้งหมดยก2ส่วน b กำลัง2เท่ากับ1นี่คือสมการวงรีนะครับ จากรูปนี้ครับนะครับ เราดูที่ค่า a ครับ a ต้องมีค่ามากกว่า b เสมอนะเพราะ a กำลัง2มากกว่า b กำลัง2สังเกตตัวหารนะ ถ้าตัวไหนเป็น a ก็ดูค่าข้างล่าง ถ้ามากสุดคือ a หารค่าอะไรครับ ถ้าหารค่า x แสดงว่าภาพนี้จะรีตามแนวแกน x นั่นเองครับ แกนสมมาตรจะอยู่ แกนสมมาตรและแกน x ก็คือแกนขนานและแกน x นั่นเอง ให้สังเกตนะครับ a b c มากกว่า0นะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ hk นะ h แล้วก็ k นะครับ จุดยอดอยู่ที่สังเกตรีตามแกน x ขนานแกนนอนครับ ค่า x จะเปลี่ยนแปลง เพราะจุดยอดอยู่ที่ h บวก a แล้วก็ h ลบ a ส่วนค่า y คือ k นะครับ จุดโฟกัสเหมือนกันครับ ก็ h บวกลบ c นะครับ แล้วก็ y นี่คือ k นะครับ จุดปลายแกนโทก็ได้ h แล้วก็ k บวกลบ b นะครับ ความยาวแกนเอกยาว 2a หน่วย ความยาวแกนโทยาว 2b หน่วยนะครับ อันที่ 6 c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2ลบ b กำลัง2เราได้นำมาใช้นะครับ ให้สังเกตครับ ถ้าแกน x ขนานแกน x ค่า x เปลี่ยนแปลงนะสังเกตจุดยอดนะครับ h บวกลบ a โฟกัส h บวกลบ c ให้เราสังเกตตรงนี้ครับ ข้อ 1 ครับ จากสมการวงรีนะครับ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน6กำลัง2บวก y ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน2กำลัง2เท่ากับ1นี่คือสมการวงรีที่ให้มานะครับจงหาจุดศูนย์กลางจุดยอดจุดโฟกัสจุดปลายแกนโทความยาวแกนเอกความยาวแกนโทและแกนสมมาตรพร้อมเขียนกราฟวงรี ครับ เบื้องต้นครับเรามาดูนี่ก่อนครับทบทวนหนึ่งครับนี่คือรูปมาตรฐานทั่วไปของสมการวงรี x ลบ h ทั้งหมดยก2ส่วน a กำลัง2ย้ำว่า a กำลัง2ต้องมากกว่า b กำลัง2ส่วนแล้วก็บวกวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน b กำลัง2เท่ากับ1นะครับ ให้แสดงว่าแกน x ขนานแกน x นะครับข้อนี้ a กำลัง2คือ6กำลัง2 b กำลัง2ก็คือ2กำลัง2นั่นเอง จุดยอดอยู่ที่นะครับนี่ฮะ h บวกลบ a แล้วก็ k จุดโฟกัสอยู่ที่ h บวกลบ c แล้วก็ k เดี๋ยวเรามาใช้นะครับ ตรงนี้บวกนิดหนึ่ง แล้วก็เริ่มครับเราหา a ก่อนครับง่ายๆก่อนนี่ครับ a กำลัง2เท่ากับ36นี่ฮะเอามากสุดนะ a กำลัง2ที่36ฉะนั้น a เดียวคือบวกลบ6 a มี2ค่าคือ6ลบ6นะครับส่วน b กำลัง2คือตัวนี้ครับก็คือ2กำลัง2หรือ4นั้น b เดียวก็คือบวกลบ2ทันนะครับนั้น a ได้6กับลบ6 b ได้2ลบ2นะครับ ต่อไปหาค่า c นะครับ c นี่ครับ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2ลบ b กำลัง2นะครับ คราวนี้ทันนะครับผมเปิดนี้ก่อนให้ไม่เห็นชัด c กำลัง2ครับ36 36ก็คือ a กำลัง2นะครับลบ b กำลัง2ก็คือ4 36ลบ4ได้32 32นั้น c เดียวคือรูท32ถูกครับรูท32ทอได้4รูท2นะครับหรือค่าประมาณ 5.66 ก็ได้ครับ ถ้าเราได้ a b c นะครับทันนะครับได้ a b c ละ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ hk h ก็คือ3 k ก็คือ1ครับเราคูณสรุปไม่ได้ครับ นี่ครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่3 1นะครับ h ก็คือ3เห็นไหมครับ k ก็คือ1นั้น hk คือ3 1จุดศูนย์กลาง ต่อไปค่า a ที่เราหาได้เราตอบมีบวกลบ6ครับทางนี้กูใช้ค่าบวกนะครับ a ก็คือ6 b ก็คือ2ถือว่า2จริงๆคือ b คือบวกลบ2นะครับ ถ้าเขียนเพิ่มเติมนะฮะ ตรงนี้ค่า a บวกลบ6 b ก็บวกลบ6 c ก็บวกลบ6บวกลบครับ 5.66 หรือ4รูท2ตัวนี้หรือ4รูท2นะ4รูท2ที่เราหามาเมื่อกี้นี้ครับ ทันนะครับ ความยาวแกนเอกตรงนี้นะครับมันได้12เพราะเกิดจากอะไร 2a A เราใช้ค่าบวกครับพอ6นะครับถูกไหมฮะ2 6 12ความยาวที่มันบวกนะครับ ต่อนี้แกนโทความยาวแกนโทคือ 2b เราใช้ค่า b เป็นบวกนะครับ 2b ได้อะไรครับ b ก็คือเราใช้2ครับ2 2เป็น4เพราะฉะนั้นความยาวแกนเอกได้ยาว12หน่วยความยาวแกนโท4หน่วย ถูกไหมครับโอเคนะครับ ต่อไปทำไงต่อครับ เราหาจุดเลยครับ จุดยอด v นะครับ ก็คืออะไร h บวกลบ a ถูกไหมครับ ลบ a แล้วก็ k เรามาใช้ครับจุดยอด นะจุดยอดตัวนี้นะ เราได้อะไรครับ h ก็คืออะไรครับ h ก็คือ3 a ก็คือ6เราให้บวกลบ6 k ก็คืออะไรครับ1นี่ครับ ทันไหมครับ คำตอบก็คืออะไรครับถ้าเราแยกมานะฮะ3บวก6ได้9ก็คือ9 1จุดแรกคือ9 1จุดที่2คืออะไรครับ3ลบ6ได้ลบ3ก็ลบ3 1นี่ครับนี่คือจุดยอดครับได้แล้วครับ โอเคไหมครับไปโฟกัสครับโฟกัส โฟกัสก็อะไรครับ h บวกลบ c แล้วก็ k ถูกไหมครับนี่ครับ เราได้อะไรครับ h ก็คือ3 c ก็คือ5ใช้4ลบ2ก็ได้ครับนั่นนี่ก็เขียนได้ครับ3ครูเขียนรวมนะครับ3บวกลบนี่ก็ได้ครับถ้าครูไม่เขียนเอาค่ามานะ ครูใช้4ลบ2เลยก็ได้ครับ ครับ k ก็คืออะไรครับ k ก็คือ1เหมือนเดิมครับ นี่ครับผมเขียนรวมเลยนะ ทันนะครับได้นะครับ ให้ดูภาพจริงครับ จุดศูนย์กลางใส่ครับ3 1ออกนะตรงนี้3 1ครับ h นะครับเป็น3 k เป็น1นะครับ h ก็คือค่า x ส่วน k คือค่า y ต่อไปเลยครับ a a ครับ นี่ครับ a 6หน่วยนะครับวัดไปทางขวา6หน่วย6บวก3ได้9ถูกไหมที่เราได้9ก็นี่คือ9 1ถ้าทางซ้าย ก็คือ3ลบ6ถูกไหมครับได้ลบ3 1ครูเขียนจุดใส่ไป นี่คือจุด v1 v2 คือจุดยอดนะครับครูใส่พิกัดนะครับ นี่ฮะทันไหมฮะ a เป็น6ก็3บวก6ได้9ก็9 1 3ลบ6ได้ลบ3 1นี่ครับคือค่า จุดยอดนะครับจุดยอดนะฮะ นี่จุดยอด v นะ ต่อไป จุดโฟครูจุดปลายแกนโทก่อนจุดปลายแกนโทนะครับ ก็คืออะไรครับนี่ครับ จุดปลายแกนโทจากไหนครับ นี่ครับ จุดปลายแกนโท จุดปลายแกนโทครับ h แล้วก็ k บวกลบ b k บวกลบ b นี่ครับเอาใช้นะจุดปลายแกนโท ได้ครับครูเขียนนะ นี่ครับ b 1 b 2นี่คือจุดปลายแกนโท นะครับ ค่า b นี่ครับ2หน่วยถูกไหม2หน่วย ค่า h เหมือนเดิมก็คือ3 1บวก2ได้พิกัดนี่คือ3 3ต่อมาตอนนี้พิกัด b 2 h คือ3เหมือนเดิม1ลบ2ได้ลบ1ก็ได้พิกัด3ลบ1เราแทนลงไปครับนี่ครับ ทันไหมฮะ นี่นะฮะได้นะไม่งงนะครับ นี่จุดปลายแกนโท เราสามารถเขียนภาพได้ครับวงรีได้นะครับใส่วงรีกราฟวงรีก็จะเกิดขึ้นมานี่ครับนะจะผ่านจุดยอดจุดปลายแกนโท ครับจุดปลายแกนโท ทันไหมครับ ต่อไปหาอะไรครับโฟกัสครับโฟกัส F นะครับ F โฟกัสดูตรงนี้ประกอบครับจุด โฟกัสประกอบนะ h บวกลบ c คราวนี้ c เราใช้ค่าประมาณครับใช้ค่ามาก็ได้ครับ เราจะได้นะครับ 4 รูท 2หรือ 5.66 นั่นเองใช้ตรงไหนก็ได้ครับถ้าใช้ 5.66 นะเราก็เริ่ม โฟกัสนี่ครับโฟกัสนะตรงนี้โฟกัสนะอาจจะเขียนยากนิดนึง ครับดูค่า c ปิดนี่ก่อนครับ นี่ค่า c 5.66 นะครับจากจุดศูนย์กลางยาวมานะครับ c คือ 5.66 ค่าที่คงที่คือค่า k เพราะฉะนั้นเราได้ครับ นี่ครับ h บวกลบ c h คืออะไร3 3บวก 5.6 ได้เลยครับได้ 8.66 พอมาฝั่งขวามือนี้ก็คือ3ลบ 5.66 ถูกครับพิกัดที่ได้คือ นี่ครับพิกัดที่ได้ นะฮะอันนี้คือ 8.66 แล้วก็ 1 ส่วนนี้คือลบ 2.66 แล้วก็ 1 ทันนะครับอันนี้ก็เกิดจากอะไรครับ3 3นี่3ลบ 5.66 นะครับได้เหลือลบ 2.66 ส่วนค่า k คงที่เหมือนเดิมนี่นะดูจากสูตรนะครับจะได้ไม่งงนะครับให้สังเกตนะ ค่า x จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ผ่านนะครับ ได้นะครับ คราวนี้ครูใส่แกน a แกนโท นี่ครับจะชัดเจนนะขอปิดนี้ออกก่อนนะครับ ให้ได้เห็นชัดเจนนี่ครับ แกนเอกก็คือเส้นสีน้ำเงินนะแกนเอกยาวเลยครับนะครับ แกนโทคือเส้นนี้กับสีแดงนี่คือแกนโท แกนโทนะนี่แกนโท ส่วนแกนเอกนี่ครับแกนเอก แกนเอก โอเคนะครับทันนะครับได้นะครับไม่งงนะครับ คำตอบอีกทีครับแกนเอกเท่าไหร่ครับ ดูนี่ประกอบครับ แกนเอกยาว12ครับเพราะอะไรครับทวนอีกนิดนึงครับ แกนนี้มันจะ6นะฮะ6บวก6ได้12ต่อไป แกนโท b ครับอันนี้2มาครึ่งหนึ่ง2ก็รวมกันก็ได้4มันก็ยาว4โอเคนะครับได้นะครับดูข้อต่อไปครับ ข้อ2ครับจากสมการวงรีให้มาครับ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน6กำลัง2บวก y ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน3กำลัง2ครับ1นี่คือสมการวงรีนะครับ ขั้นแรกแล้วครับหา ดูรูปทั่วไปก่อนครับ มาตรฐานก่อนครับที่ไม่งงครับนี่ครับ x ลบ h ยกกำลัง2ส่วน a กำลัง2บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน b กำลัง2ครับ1คราวนี้สังเกตครับ a กำลัง2หารไหนหาร x เห็นไหมครับก็แสดงว่ารีตามแกน x หรือแกนนอนนะครับเพราะนี่เลยมันจะรีตามแกนนอนค่าที่เปลี่ยนแปลงนี่ครับจุดยอดอยู่ที่ h บวกลบ a k นะครับตรงนี้ค่า x จะเปลี่ยนแปลง จุดโฟกัสเหมือนกันครับ h บวกลบ c ตรงนี้ครับ ค่า x จะเปลี่ยนแปลงแล้ว k คือค่า y เหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิมให้สังเกตนะครับ ถ้าเรามาเขียน โอเคนะครับฐานนะเอาเนี่ยออกนี่ก่อนได้ไหมครับจะได้ไม่งง ให้เปรียบเทียบนะ a กำลังสองกูหาค่าก่อน a กำลังสองได้36นะ36 a เดียวได้บวกลบ6แต่เราจะใช้6แล้วกันนะครับง่ายดีครับนะ b กำลังสองได้9 b เดียวได้บวกลบ3นะเราใช้ b เป็นบวกคือ3นะครับโอเคนะแต่ยิง a มี2ค่าคือบวก6ลบ6 b มี2ค่าบวก3ลบ3ต่อไปหาค่า c ครับหาค่า c จากสูตร c กำลังสองเท่า a กำลังสองลบ b กำลังสองทันนะครับ a กำลังสองคือ36 b กำลังสองคือ9 36ลบ9ได้27ตรงนี้ได้27นะครับ27ตรงนี้ได้27 27ทันนะครับ 1,400เท่ากับอะไรครับรูท27ครับ บวกลบนะครับบวกลบ ให้ถูกต้องคือบวกลบ เราถอดรูทได้ครับเราถอดได้เป็น3รูท3นี่ก็บวกลบนะครับ โอเคนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่อะไรครับ3 1 h เป็น3 k เป็น1ค่า a เราได้6นะฮะเราใช้ค่าบวกกัน b ก็คือ3นะครับจริงๆค่า b คือบวกลบ3ค่า a คือบวกลบ6นะครับค่า c ก็คือ 5.2 นะครับถ้าถูกต้องจริงนะครับถูกต้องจริงให้ใส่ครับบวกลบไปเลยครับ บวกลบ ฐานนะครับส่วนแกนเอก 2a เราใช้ค่าบวกครับ2คูณ6ได้12อันนี้คือ2คูณ a a มันคือ6เราใช้ค่าบวกระยะทางมันบวกนะ บวก แกนโทได้6ก็คือ2คูณ b b คือ3 โอเคครับตรงนี้ได้นะครับไม่งงน้ำ1นี่ครับ x 3 y 1นะครับ เลื่อนหรือพูดง่ายๆครับถ้านักเรียนย้ำจุดศูนย์กลางอยู่ที่0 0ของเดิมครับเลื่อนนะครับ ตรงนี้ครับไปทางขวา3หน่วยครับ1 2 3ต่อไปตรงนี้ k เป็น1เลื่อนขึ้น1ครับ นี่ครับอย่างนี้ได้ก็ได้เหมือนกันครับ ไปทางขวา3หน่วยแล้วขึ้น1หน่วยนั้นจุดศูนย์กลางได้3 1ก็เหมือนกันครับได้นะครับแล้วก็วาดกราฟวงรีได้เลย แต่ที่เราเอาเบสิกที่ถูกต้องครับจุดศูนย์กลางที่3 1ต่อไปนะครับ a ครับ a คือ6ครูใส่ค่าเองไปครับ a 6หน่วยนะครับก็เอา6บวก3ได้9พิกัดนี้ได้9 1พิกัดด้านนี้ก็คือลบ3 1ครูใส่พิกัดนะฮะ ก็จะได้เลยครับ นี่ครับ9 1กับลบ3 1ตรงนี้ไม่งงนะเพราะเคยทำแล้วนะครับ นี่คือค่า a นะครับ ต่อไป โฟกัสผมมาโฟกัสก่อนโฟกัสนะดูสูตรประกอบนะครับจะไม่งงครับ โฟกัส h บวกลบ c แล้วก็เริ่มใส่โฟกัสครับ หา c นี่ครับ c คือ 5.2 หรือเท่าไหร่ครับ3 รูท 3เนาะที่เราหามาตอนแรกนี่ครับ3 รูท 3ก็ได้ครับนะหรือ 5.2 นี่ครับ 5.2 เราค่าบวกมาคิดแล้วกันนะฮะ อันนี้คือ3 รูท 3หรือ 5.2 5.2 บวก3บวกแล้วครับบวก3ก็ได้ 8.2 ต่อไปก็ 5.3 ลบ 5.2 ได้เลยครับ ก็ได้ 2.2 ถูกไหมครับอ้าวเขียนครับแต่ค่า k คือค่า 1 เหมือนเดิมดูนะครับงงไหมครับดูนี่โฟกัสอยู่ตรงนี้ครับ f1 f2 ผู้ใส่พิกัดครับ อีกทีนะครับ อันนี้ 3 1 นะฮะใส่ไปก็3บวก5ได้8 8.2 1 เห็นไหมฮะ มาด้านซ้ายมือบ้างก็เอา3ตั้งลบ 5.2 ได้ลบ 2.2 ค่า k เหมือนเดิมก็คือ 1 ตามสูตรนี้ครับนี่นะครับโอเคนะฮะ ต่อไปหาเลยครับ หาจุดปลายแกนโทนะครับแกนปลายโทไปดูตัวนี้ประกอบนิดนึงครับ จุดปลายแกนโทนะครับ h เหมือนเดิม แต่ค่า y เปลี่ยนแปลงเป็น k บวกลบ b ตรงนี้ระวังนะฮะจุดปลายแกนโทนะครับโอเคนะฮะ ครูใส่จุด แกนโทมันยาวอะไรยาว3หน่วยยาว3หน่วยตอนนี้3เป็นครับ3นี่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ส่วนค่า y คือเอา3บวก1ได้4พิกัดนี่คือ3 4นะครับครูใส่พิกัดนะใส่จุดก่อน นี่ครับนะ b 1 b 2ส่วนตรงนี้ลงมามันก็คือ3แล้วก็1ลบ3ได้ลบ2นะครับทันนะครับก็จะได้เลยครับดูนะ นี่ครับ ถ้างงดูใหม่นะครับ3นี่เหมือนเดิมครับตัวแรกนะค่า x เหมือนเดิมส่วนค่า y เนี้ย ก็เอา1บวก3ได้4ส่วนตรงนี้ก็เกิดจากเอา1ลบออก3ก็ได้ลบ2ตรงนี้ ทันนะครับเราเขียนวงรีครับ ปั๊บได้แล้วครับเห็นไหมครับนี่กราฟวงรี ทันนะต่อไปครูใส่แกนเอกแกนโทครับ แกนเอก นี่ครับแกนเอกสีน้ำเงินนะแกนเอก ส่วนแกนโทคืออันนี้ ขอที่ออกกันให้เห็นชัดเจนครับ นี่ครับสีชมพูแกนโทครับแกนโท แกนโท ฐานะในแกนโท ส่วนนี้คือแกนเอก ทันไหมครับไม่งงนะครับ โอเคนะครับ ดูข้อต่อไปครับ ข้อที่3ครับจากสมการวงรีครับ x บวก2ทั้งหมดยก2ส่วน7กำลัง2บวก y บวก1ทั้งหมดยก2ส่วน2กำลัง2เท่ากับ1นะครับสังเกตนะครับนี่คือสมการวงรีเครื่องหมายนี้เป็นบวกนะครับตรงนี้บวก จุดศูนย์กลางเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นนะครับ จากดูจากรูปมาตรฐานก่อนครับนั่นเองได้เข้าใจครับ นี่ครับ x ลบ h ยกกำลัง2นะครับตอนนี้มันบวกครับแสดงว่า h ต้องเป็นอะไรครับ h คือลบ2พอลบจะลบได้บวกให้สังเกตนะ k ตรงนี้เป็นบวกก็แสดงว่า k คือลบ1ลบจะลบได้บวก ส่วน a กำลัง2คือ7กำลัง2 b กำลัง2คือ2กำลัง2 ขั้นแรกกูหา a กับ b ก่อนครับเราก็ได้ครับ a กำลัง2ได้4 9 a ได้บวกลบ7 b กำลัง2ได้4 b เดียวได้บวกลบ2นะครับแต่เราใช้ค่าบวกกัน a เป็น7แล้วก็ a เป็น2 b เป็น2ต่อไปหาค่า c ครับ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2ลบ b กำลัง2 a กำลัง2ได้4 9ลบ4ได้42เอ้ย45ขอไปครับ45ตอนนี้นะ45ตอนนี้45ครับ ถูกครับ ต่อไป c เท่ากับ เดี๋ยวนะ บวกลบครับ รูท45ครับ45เกิดจาก9คูณ5 9ถอดได้3ครับ 9เป็น3รูท5ตรงนี้นะครับใส่เครื่องหมายบวกลบครับที่ถูกต้องนะฮะบวกลบ หรือตอบค่ามาครับ 6.671 ก็ได้ครับหรือตอบติดรูทก็ได้ครับจะใช้3รูท5ก็ได้ โอเคครับใช้ตัวไหนก็ได้นะครับครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่นะครับลบ2ลบ1ทันนะครับตอนนี้ไม่งงนะครับถ้าใครงงนี่ฮะ ดูดีๆฮะ มันเกิดจาก x ลบ ลบ2ครับ นี่ครับ บวก y ลบ ลบ1ครับ2เห็นไหมครับ นั่นก็คือส่วน49เขียน49นะครับง่ายดี อันนี้คือส่วน4เท่ากับ1นี่ครับ พัน h ก็คือลบ2นี่ครับ k ก็คือลบ1 โอเคครับ a ก็คือบวกลบ7ครับบวกลบ7 b ก็คือบวกลบ2 c คือบวกลบ6.6.71 ความยาวแกนเอกได้14ไม่งงครับความยาวแกนโทได้4ก็เกิดจากนี้ก็คือ2คูณ7ได้14อันนี้ก็2คูณ2ได้4 1ทันนะฮะจุดศูนย์กลางA ครับใส่ค่า a คือ7หน่วย ก็เอา7บวกลบ2ได้5ก็คือ5ลบ1ตอนนี้ได้5ลบ1นะครับดูจุดยอดประกอบนะฮะ ได้5ลบ1ทางซ้ายนี้ก็เอา7ไปลบออกก็ลบ9ลบ1นะครับครูใส่พิกัดนะฮะ นี่ครับ ใส่จุดนะครับ5ลบ1แล้วก็ลบ9ลบ1ทันนะครับไม่งงนะฮะ ต่อไปครับ จุดโฟกัส ครูใส่เลยครับโฟกัส นี่ครับโฟกัสนะฮะ ค่า c เท่าไหร่ครับ ค่า c ได้ 6.71 นะครับประมาณนะ ก็เอาเลยครับลบ2บวกกับ 6.71 ได้ 5.71 แล้วก็ลบ1ตรงนี้ด้านนี้นะส่วนด้านนี้ก็คืออะไรครับเอาลบ2ลบ 6.71 ก็เป็นลบ 8.71 แล้วก็ค่า y คือลบ1ก็มาเขียนพิกัดได้ นี่ครับเห็นไหมฮะลบ 8.71 ลบ1อันนี้ก็ 4.71 ลบ1โอเคครับ ต่อไป แกนโทครับ นี่ครับแกนโทนี่ b คือ2ถูกไหมครับ b คือ2นะ b คือ2เข้าบวกครับลบ2เหมือนเดิมครับ เอา2รวมลบ1ได้1นะครับส่วนล่างนี้ลบ2นี่เหมือนเดิม ก็นี้ก็ไปเลยครับลบ1ลบ2เป็นลบ3นะครับดูนะครับใส่พิกัดนะ นี่ครับทันนะครับอีกทีนะครับลบ2นี่เหมือนเดิมนะครับค่า x ค่า y เอาลบ1นี้บวกกับ2เป็น1ส่วนล่างนี้ก็เอาลบ1ลบลบ1ลบ1แล้วก็ลบ2ครับเป็นลบ3ทันนะครับอาจจะสับสนนิดนึง ได้นะครับ ไปเขียนกราฟวงรีครับ นี่ครับได้กราฟวงรีมาเห็นไหมครับกราฟวงรีออกมา ทันนะครับอ้าวใส่เลยครับแกนเอกแกนโทครับ นี่ครับ อันนี้คือแกนเอกแกนโทสีนี้ถูกไหมครับ ถ้าครูใหญ่ชัดเจนง่ายๆครับ แกนโทครับแกนโทนี่ครับ ได้ครับ4แกนเอกครับ14โอเคนะครับทันนะครับ น่าจะเป็นแนวทางในการเรียนรู้ได้ครับสำหรับวันนี้ขอ